สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับ Channel Punchy Smilely เย้ ก็วันนี้นะคะนะคะเป็นวัน
ก็วันนี้เป็นว่า
LoyKraTong ก็เอ่อมีคนหนึ่งท้ามานะคะ คือ LoyKraTong Squishy Tag นะคะ มาจาก Channel Will Squishy Time นั่นเองนะคะ ก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนไปลอยกระทง แล้วก็พาสิ่งที่ชั่วร้ายจากชีวิต <laughs> เลวร้ายอะไรอย่างนี้นะคะ ออกไปแล้วก็เหลือแต่ความเอ่อมีความสุขความดีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในวันลอยกระทงนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปรับคำท้ากันเลยนะคะให้ไปดูใน
กันค่ะ
Channel Will Squishy Time นะละกันนะคะ โอเคเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะที่เราเลือกมาจะเป็นเต่านะคะ เป็นสีเขียวนะ สีเขียวก็แบบว่าธรรมชาติบริสุทธิ์ เอ้ยไม่ใช่ ธรรมชาติแบบว่าใบตองอะไรอย่างนี้นะคะ ที่เอาไว้ทำกระทงนะ ก็เป็นสีเขียว เราเลือกมาเป็นเต่านะคะ ใช่ <laughs> โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ เป็นดอกอะไรนะ ดอกเขาเรียกว่าอะไรอะที่เราทำไปวันนี้เราเราพูดไม่ถูกมันเป็นดอกกลมๆดาวเรืองใช่ไหม น่าจะใช่ก็เป็นปลาไทยากินะคะ เป็นสีเหลือง โอเคเดี๋ยวดู ไม่ได้เอาปลาไทยากิมารับคำท้านานมากอะสโลว์มากเลย นี่นี่นี่ชิ้นนี้ก็ตอนนี้แลแล้วนะคะ
เค
ชิ้นสุดท้ายนะคะก็จะเป็น Snowy นะคะ จะเป็นสีขาวก็เปรียบเสมือนความบริสุทธิ์นะคะ ก็นี่ลอยกระทงนะคะ นี่จะเป็นแพ็กเกจนะคะ โอเคค่ะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับคำท้านี้ ถ้าเกิดเราทำผิดพลาดหรือไม่เข้าใจกติกาอะไรยังไง ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ อย่า dislike กันนะ บ๊ายบาย